น้ำดื่มช้าง Voice Cracker S Cola
เอาละครับและผู้แข่งขันทั้ง3ท่านนะครับจะต้องร้องเพลงบนแท่นหมุนของเราครับ
ถูก
แท่นหมุนของเราจะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งเร็วเท่าไหร่เงินรางวัลยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ และตอนนี้นะเรามาดูกันนะครับผมว่าระหว่างคุณส้มคุณบีและคุณหนุ่มนะครับผมใครจะเป็นผู้ที่มีความรักในเสียงเพลงตัวจริงนะฮะและสามารถยืนหยัดอยู่บนแท่นหมุนของเราได้นานที่สุดคว้าเงินรางวัลกลับบ้านสูงสุดถึง 100,000 บาทครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้องขอมอบเวทีนี้ให้กับทั้ง3ท่านพร้อมกับเพลงรักแท้ยังไง
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์ รักเอ่
รักเอ
ย
ย
รักเอ่ย
ที่เคยดู
เคยดูผู้คนรักกัน
รักกัน
ได้แค่มอ
แค่มอง
งคนเหล่านั้น
นั้น
ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ
และฉันไม่เข้าใจไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจน
ที่ชัดเจ น
อะไรมันดีไม่ดี
อะไร ไม่ดี
คุณเคยมองเห็น
ไม่มองเห็น
ก็แบบนี้รักแล้วสุขอย่างนั้น
ก็แบบนี้ รักแล้วสุขอย่างนั้น
รักแล้วเจ็บอย่างนี้แล้วยังไง
รักแล้วสุขอย่างนี้แล้วยังไง รัก
รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง
ว่าดูสวยดี
ไม่ดี
รักที่นามสกุล
รักที่นามสกุล
รักยี่ห้อรถยนต์รักของเราไม่จนมีสตางค์ให้
รักยี่ห้อรถยนต์
รักแท้ต้องทำไป
โอ้ มาครับคุณบีครับลุกไหวไหมครับและนี่ก็คือผู้ที่มีความรักให้กับเสียงเพลงตัวจริงของเราในวันนี้ คุณบีนะครับผมได้เงินกลับบ้านไป 27,427 บาทครับ และไว้กลับมาพบกับ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้องได้ใหม่ทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งทางบริณายทีวีสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี Have a good dream.